คือธุรกิจเดิมเนี่ย สี่สิบ กว่าปีเนี่ยเราอาจจะ conservative เราเราทำธุรกิจทางด้านเดียว
ค่ะ
ทางด้านการให้บริการสำหรับโรงไฟฟ้า
อืม
แต่เราคิดว่าเรามีแผนธุรกิจในการที่จะขยายออกไป
ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยได้มีการปักธงเรียบร้อยแล้ว ทั้งในเรื่องของธุรกิจสื่อสาร แล้วก็ธุรกิจ
ค่ะ
Oil and Gas ซึ่งเราคิดว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพ
อืม
ซึ่งเราสามารถปักธงเราสามารถได้รับงานเรียบร้อยแล้วงานนี้นะฮะเป็นสัญญาระยะยาว ซึ่งเราคิดว่าจะรับรู้รายได้เนี่ย คิว สอง คิว สาม ปีนี้หมดนะครับ
อืม
เราเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยถึงวันนี้ก็ สิบ เดือน
ค่ะ
กับกระบวนการทำงานเนี่ยเราเตรียมความพร้อมตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วนะครับแต่แน่นอนว่าเราเข้าตลาดแล้วเนี่ยเราต้องเร่งหาหารายได้เพื่อตามความคาดหวังของของนักลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มุมที่เป็นความเสี่ยง มุมที่เป็นเรื่องของความท้าทาย มีอะไรที่เราต้องกังวลไหมคะ
ครับ
อะไรคะ อะไรเป็นจุดแข็ง เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ IROYAL เนี่ยเติบโตขนาดนี้คะ
ครับ
รายการ เอ็ม เอ ไอ Focus จัดโดยสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หรือ เอ็ม เอ ไอ เอ สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนหรือ ซี เอ็ม ดี เอฟ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม เอ ไอ Focus กับสุภวรรณโตค่ะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมนะคะมาเจาะลึกธุรกิจให้บริการวิศวกรรมค่ะ เพิ่งจะเข้าตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ได้ไม่ถึง หนึ่ง ปีนะคะ ล่าสุดไปรุกธุรกิจที่กำลังเป็น New S-Curve ค่ะ นาทีนี้ต้องบอกนะคะว่าเป็นการขยายฐานลูกค้าใหม่ สร้างตลาดใหม่ สร้างโอกาสการเติบโตที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ กำลังพูดถึงบริษัท IROYAL Engineering จำกัดมหาชน หรือว่า IROYAL นะคะ ที่สำคัญค่ะ ครึ่งแรกของปีนี้ หกแปด ทั้งรายได้ทั้งกำไร โตเกือบจะเท่าปี หกเจ็ด ทั้งปีนะคะ กลยุทธ์การเติบโตจากนี้เป็นอย่างไร ติดตามกันเลยค่ะ อยู่กับคุณภณภัทร เมฆาสุวรรณดำรง ประธานเจ้าที่บริหารบริษัท IROYAL เอ็นจิเนียริ่ง จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ต้องมารุกธุรกิจของทาง IROYAL นะคะ มาล้วงความลับกันหน่อยค่ะ เพราะว่าเห็นธุรกิจเติบโตมากทีเดียวนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะหลังจากที่เข้า เอ็ม เอ ไอ นะคะ อยากจะให้คุณภณภัทรฉายภาพของ IROYAL กันก่อนค่ะ
ครับ
IROYAL ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรบ้างคะ
IROYAL เนี่ยเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจมาแล้ว สี่สิบห้า ปี
ค่ะ
นะครับ เรามีความชำนาญทางด้านระบบวิศวกรรม
อืม
นะครับ เราให้บริการทางด้านโรงไฟฟ้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ
รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทยด้วย อย่างเช่นกลุ่มโรงปูนซีเมนต์
ค่ะ
โรงปิโตรเคมีนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีการแบ่งธุรกิจออกเป็นทั้งหมด ห้า business unit
ค่ะ
นะครับ business unit ที่หนึ่งเนี่ยเป็นธุรกิจดั้งเดิมของเรา
ค่ะ
นะครับ ลักษณะของงานเนี่ยเราเป็น one stop service เราให้บริการทางด้าน supply chain
อืม
ติดตั้งทดสอบนะครับ เป็นงานลักษณะ turnkey project
ค่ะ
นะครับ อุปกรณ์ก็สำหรับกระบวนการผลิตของโรงไฟฟ้า ในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเราแบ่งงานออกเป็นสาม category
ค่ะ
นะครับ category ที่หนึ่งเนี่ยก็คือการเป็น one stop service อย่างที่ในสักครู่นะครับ กลุ่ม category ที่สองเนี่ยเราเรียกว่างาน customize solution ซึ่งงาน Customize Solution เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการแก้ Pain Point ให้กับลูกค้า
อืม
โดยตรงนะครับซึ่ง
ค่ะ
Pain Point ของลูกค้าหลักๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของประสิทธิภาพที่ต่ำลงหรือว่าอายุการใช้งานที่ที่สั้น
ค่ะ
หรือว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นน่ะไม่เหมาะสมต่อการใช้งาน
ค่ะ
นะครับในกลุ่มนี้เรามีหน้าที่ออกแบบ
อืม
ผลิตเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
ซึ่งเคสเนี่ยเราเรียกว่าแทบไม่มีคู่แข่งทางตรงกับเรา
อืม อืมค่ะ
นะครับใน category ที่ที่สามเนี่ยเราเรียกว่างาน Vendor Managed Inventory หรือเราเรียกสั้นๆว่า
ค่ะ
วี เอ็ม ไอ
ค่ะ
เป็นงานที่เราบริหารสินค้าคงคลังให้กับลูกค้าเรารายหนึ่งนะครับ ซึ่งลักษณะงานเนี่ยเป็นงานที่เรามีการจัดหาอุปกรณ์วัสดุที่เราทำสัญญา long term ประมาณรอบละสามปี
ค่ะ
ซึ่งหมดสัญญาเนี่ยก็จะมีการต่อเนื่องเรื่อยๆ
อืม
นะครับ ซึ่งงานเนี้ยเป็นงานที่ win-win solution ทั้งทั้งลูกค้าด้วยทั้งเราด้วย
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยแทนที่จะมีการซื้อแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะตั้งแต่เรื่องของกระบวนการจัดซื้อ
อืม
ทำสัญญาขออนุมัติต้องใช้กระบวนการมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้ง
อืม
เวลาเราทำสัญญารวบเดียวเนี่ย วี เอ็ม ไอ เนี่ยหนึ่งครั้งสามปีเนี่ย
ค่ะ
ทำสัญญาเหลือแค่ครั้งเดียวนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยลดบุคลากรรวมถึงมีความพร้อมใช้ตลอดเวลา
อืม อืม
นะของเราเองเนี่ยก็จะ win-win solution เหมือนกัน เรามีการรับประกันที่ขายของได้
ค่ะ
รวมถึงมีอำนาจต่อรองกับทางซัพพลายเออร์ได้ดี เนื่องจากเรามี economy of scale
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือในกลุ่มของ business unit ที่หนึ่ง
อืม
นะครับ ในส่วน business unit ที่สองนะครับ เรามีการขยายธุรกิจไปยังกลุ่มทางด้านสื่อสารกลุ่มนี้เป็นกลุ่มทางด้าน
อืม
Digital Solution
ค่ะ
มีการวางระบบเครือข่ายโทรคมนาคมนะครับให้กับลูกค้ารายหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเราคิดว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพ
อืม
ซึ่งเราสามารถปักธงเราสามารถได้รับงานเรียบร้อยแล้วงานนี้นะฮะเป็นสัญญาระยะยาว ซึ่งเราคิดว่าจะรับรู้รายได้เนี่ย คิว สอง คิว สาม ปีนี้หมดนะครับ
อืม
สำหรับธุรกิจที่สามนะครับ Business Unit สามเนี่ยเป็นธุรกิจทางด้าน
ค่ะ
Oil and Gas
อืม
ซึ่ง Oil and Gas เนี่ยเราจะแบ่งเป็นทางด้าน Upstream กับ Downstream
ค่ะ
ซึ่ง Downstream เนี่ยอย่างเช่นทางด้านโรงกลั่นน้ำมันปิโตรเคมีนะครับโรงพลาสติกเป็นต้น ซึ่งกลุ่มนี้เรามีการ cross selling จากสินค้าที่เราเป็นตัวแทนอยู่ในมือนะครับสามารถให้บริการในกลุ่มนี้ได้ แต่เราจะโฟกัสเป็นพิเศษในกลุ่มที่เป็น
อืม
upstream
ค่ะ
upstream เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามประเภท หนึ่งก็คือเรื่องของการขุดเจาะ ซึ่งธุรกิจขุดเจาะเนี่ยเราไม่ได้ขุดเจาะโดยตรง
อืม
เราเรามี Product ในการที่สนับสนุน process พวกนี้
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในระหว่างขั้นตอนการนำเสนอให้กับลูกค้า
ค่ะ
นะครับในกลุ่มที่สองเป็นเรื่องของท่อที่อยู่ในทะเลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่อที่อยู่ในทะเลเนี่ยมีระยะทางมากกว่า
อืม
สี่พัน กิโลเมตร
โอ้
ซึ่งเราให้ความสนใจเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งกลุ่มนี้ท่อเนี่ยต้องการการดูแลการบำรุงรักษาให้ท่อเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
รวมถึงสภาพของมลภาวะเรื่องของปรอทต้องอยู่ในเกณฑ์ที่การควบคุม
ค่ะ ค่ะ
นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการเติบโตมาก
อืม
นะครับ กลุ่มที่สามก็คือเรื่องของก๊าซธรรมชาติที่มีการนำเข้าไปใช้แล้วนะครับมันก็จะเกิดแล้วหมดไปเนี่ยมันจะมีโพรงอยู่
ค่ะ
ตัวนี้เราจะมี
อืม
process ในการอุดหลุมรวมทั้งสละหลุมด้วย เราเรียกว่า plug and abandon
ค่ะ
อันนี้คือธุรกิจในกลุ่มที่สาม
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีการได้งานเรียบร้อยแล้วนะครับมูลค่าประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท เป็นโครงการ long term contract
อืมค่ะ
นะครับ อันนี้คือกลุ่มกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นการ diversify จากความชำนาญเดิมที่เราที่เราทำอยู่
ค่ะ
นะครับ แล้วยังมีอีกสองกลุ่มซึ่งยังอยู่ในอนาคตนะครับ ยังอยู่ใน pipeline ที่เรากำลังทำอยู่
ค่ะ
นะครับ กลุ่มกลุ่มที่สี่เนี่ยเราเรียกว่าทางด้าน Green Business
Green Business
ครับ
กลุ่มที่สี่
กลุ่มที่สี่เรื่อง Green Business นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีตั้งแต่เรื่องของ Solar System เรื่องของโรงไฟฟ้าชีวมวล
อืม
ซึ่งเรากำลังศึกษาความเป็นไปได้อยู่
ค่ะ
แต่ในกลุ่มนี้เราจะโฟกัสงานหนึ่งนะครับ
อืม
เราอยู่ในขั้นตอนการทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับกับหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่ง ในการที่จะคัดแยกวัสดุที่ยังมีมูลค่าอยู่ออกจากของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตของโรงไฟฟ้านะครับ
อืม ค่ะ
เราจะมีการทำเครื่องต้นแบบ
ค่ะ
ขนาดเล็กนะฮะเพื่อจะดูว่าปริมาณและคุณภาพเนี่ยที่หลังจากการคัดแยกแล้วเนี่ยนะมันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่
อืมค่ะ
กรณีเนี้ยเราคิดว่าจะใช้เวลาประมาณสัก หกถึงสิบสอง เดือนที่จะเห็นผลนะครับ ซึ่งซึ่งแนวทางนี้ก็จะมีการนำเสนอมาเป็นในอนาคตนะครับจะเป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มที่ห้าเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรามองหาโอกาสในการที่จะร่วมพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นในรูปของ
อืม
Joint Venture Consortium หรือว่าเข้าซื้อกิจการในรูปของ เอ็ม แอนด์ เอ ในธุรกิจที่มีอัตราการเติบโตดี
ค่ะ อืม
นะครับ อาจจะไม่ได้ in line กับธุรกิจเราเท่าไหร่ แต่คิดว่าถ้ามันมีโอกาสดีเนี่ยเราก็พร้อมจะเปิดโอกาส
ค่ะ นี่จะกลายเป็นธุรกิจที่เป็น New S-Curve ของทางบริษัทเลยหรือเปล่าคะเพราะว่า
ใช่ครับ
สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเรารู้ธุรกิจที่เป็น pipeline เดิม
ครับ
ใช่ไหมคะ กลุ่มเดิมที่เป็นเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้า
ครับ
แต่นับจากนี้ไปเริ่มแล้วด้วยที่จะไปเรื่องของสื่อสารแล้วก็จะไปเรื่องของ
ครับ ครับ
Oil and Gas ที่มากขึ้น
คือธุรกิจเดิมเนี่ย สี่สิบ กว่าปีเนี่ยเราอาจจะ conservative เราเราทำธุรกิจทางด้านเดียว
ค่ะ อืม
ทางด้านการให้บริการสำหรับโรงไฟฟ้านะครับ แต่เราคิดว่าเรามีแผนธุรกิจในการที่จะขยายออกไป
ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยได้มีการปักธงเรียบร้อยแล้ว ทั้งในเรื่องของธุรกิจสื่อสาร แล้วก็ธุรกิจ
ค่ะ
Oil and Gas
อืม
ซึ่งเราคิดว่าเราไม่ได้หยุดแค่นี้
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยด้วยสองกลุ่มเองเนี่ยก็คิดว่ามีโอกาสในการขยายตัวอีก อาจจะไม่ได้หยุดแค่สองกลุ่มนี้
อืม
กลุ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆที่มันมีศักยภาพมีการเติบโตเราก็พร้อมที่จะเข้าไปขยายกิจการครับ
เปิดบ้านพร้อมต้อนรับ Welcome นะคะ
ใช่ครับ
งั้นต้องถามเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่า สอง ธุรกิจที่ถือว่าเป็นดาวเด่นในปีนี้ก็ว่าได้เพราะว่าเริ่มรับรู้รายได้เข้ามาตั้งแต่ไตรมาสที่สองแล้วนะคะ
ครับ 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 ครับ
อะไรทำให้เราเข้ามารุกธุรกิจนี้ แล้วมันมีโอกาสการเติบโตการแข่งขันนี่ดุเดือดขนาดไหนยังไงคะ
คือต้องเรียนว่า ผลประกอบการของ คิว สอง เนี่ยเราเติบโต สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหลักๆเนี่ยมาจากธุรกิจเดิมด้วย
ค่ะ อืม
ธุรกิจเดิมที่เรามีความแข็งแกร่งมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
การเติบโตเนี่ยก็จะมีเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่อาจจะไม่ได้หวือหวามาก
อืม
นะครับในกลุ่มใหม่ที่เราได้มาเนี่ยคือธุรกิจสื่อสารนะครับใน
ค่ะ
คิว สอง เนี่ยเรามีการรับรู้รายได้เนี่ยประมาณ แปดสิบ ล้าน
ค่ะ
มันทำให้ทั้ง คิว หนึ่ง หรือ คิว สอง ของเราเนี่ยอัตราการเติบโตเนี่ยสามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับแต่การที่เราลุกก้าวเข้าไปในธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะฮะเรามีความพร้อมหลายมิตินะครับเรามีจุดแข็งของเราเอง เรามีแผนธุรกิจ เรามีกลยุทธ์รวมถึงเงินระดมทุนที่เข้ามาจากตลาดหลักทรัพย์นะครับทำให้เราเนี่ยขยายธุรกิจได้เร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ งั้นต้องถามต่อนะคะ เดี๋ยวคงจะมาเจาะเป็นรายธุรกิจอีกทีหนึ่ง
ครับ
อะไรคะ อะไรเป็นจุดแข็ง เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ IROYAL เนี่ยเติบโตขนาดนี้คะ
ครับ ต้องเรียนว่าเราเนี่ยเราตอบโจทย์ลูกค้าได้ตรงจุด
ค่ะ
เราเข้าใจความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
เราโฟกัสในเรื่องของ customer centric ที่เน้นเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้านะครับนอกจากนี้เรามีการบริการที่ครบวงจร
ค่ะ อืม
มีการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าโดยตรง
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้เราทำธุรกิจมา สี่สิบห้า ปีนะครับเราสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า
อืม
รวมถึงซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยเราเป็นตัวแทนชนิดเรียกว่า exclusive representative รายเดียวในประเทศไทย
อืม
ซึ่งเราเป็นตัวแทนเนี่ยจากผลิตภัณฑ์มากกว่า ยี่สิบ แบรนด์
ค่ะ
ทั่วโลกนะครับบางแบรนด์เนี่ยก็มีอายุมากกว่า ร้อย ปีนะครับเราเป็นตัวแทนเขามากกว่า สามสิบ กว่าปีนะครับเราเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นทั้งลูกค้าเองทั้งซัพพลายเออร์เองนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยเลือกใช้บริการของเราอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ขอกลับไปที่เรื่องธุรกิจอีกสักครู่นะคะ
ครับ
คือเมื่อสักครู่เนี่ยคุณภณภัทรฉายภาพให้เราฟังว่ามันมีดาวเด่นใช่ไหมคะ
ครับ
ในธุรกิจที่ว่ามาปีนี้ยกให้อะไรปักหมุดอะไรเป็นธุรกิจดาวเด่นคะ
ต้องเรียนว่าธุรกิจเดิมเนี่ยนะฮะเราเรียกว่าธุรกิจที่เราให้บริการทางด้าน Customize
ค่ะ
Customize เนี่ยหลังจากที่ลูกค้านำไปใช้แล้วเกิดเห็นผลนะครับก็จะมีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง
อืม
ตรงนี้มันทำให้เรามี
ค่ะ
recurring income
อืม
ระยะยาว ก็จะถือว่าเป็นธุรกิจที่ที่เป็นดาวเด่นที่เป็น
ค่ะ
cash cow อย่างต่อเนื่องของเรา
อืม
แต่เราเนี่ยเพิ่งมาขยายธุรกิจที่ทางด้าน oil and gas กับตัวทางด้านสื่อสาร
ค่ะ
ยังถือว่าสองกลุ่มนี้เป็นธุรกิจที่มีอนาคตดีครับ
ค่ะ สัดส่วนรายได้จะเป็นยังไงคะ
สัดส่วนรายได้เนี่ยในปีนี้นะครับจะเป็นธุรกิจเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จะเป็นเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้าใช่ไหมคะ
โรงไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็ธุรกิจใหม่เนี่ยประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
ธุรกิจใหม่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
แต่เนื่องจากฐาน revenue มันกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังโตกว่าปีที่แล้วในธุรกิจเดิมนะครับธุรกิจใหม่ที่เราก้าวเข้าไปเนี่ยธุรกิจทางด้านสื่อสารเนี่ยมีมูลค่าประมาณ
อืม
สามร้อย กว่าล้าน
ค่ะ
แล้วก็ธุรกิจทางด้าน Oil and Gas ที่เป็นธุรกิจ long term นะครับก็ประมาณ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ ล้าน
อืม
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีอนาคตข้างหน้าครับ
ค่ะ Oil and Gas นี่คู่แข่งขันนี่ดุขนาดไหนคะ
เป็นธุรกิจที่เรียกว่าเป็นธุรกิจที่มี barrier of entry ที่สูง
ค่ะ
นะครับกลุ่มลูกค้าเนี่ยต้องมีความเชื่อมั่นใน บริษัทที่จะเข้าไปนำเสนอ ตัวเราเองเนี่ยเราไป synergy
อืม
กับบริษัทที่มีความชำนาญทางด้านนี้โดยตรงนะครับ
ค่ะ
เอ่อเราเนี่ยมีความพร้อมทางด้านการ sourcing
อืม
การทำ engineering รวมถึง project management ซึ่งเป็นองค์ความรู้เดิมของเรานะครับรวมถึงเรามีสถานะการเงินที่แข็งแกร่ง
ค่ะ อืม
เราสามารถ
ค่ะ
synergy กับบริษัทนี้ได้ในการที่ขยายธุรกิจทางด้าน oil and gas
อืม กลุ่มลูกค้าเราเป็นใครคะ
ก็เป็นโอเปอเรเตอร์หลักๆ อย่างเช่น ปตทสผเชฟรอน
อืม ค่ะ
ซีพอก เวลูล่าพวกนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ
ซึ่งในกลุ่มนี้ เบื้องต้นเนี่ยเราจะให้บริการเฉพาะใน ประเทศไทยก่อนในอ่าวไทย แต่ในอนาคตนะครับเราสามารถขยายธุรกิจไปที่เมียนมาที่มาเลเซียรวมถึงเวียดนามได้นะครับเป็นแนวทางในอนาคตที่เราจะก้าวไปครับ
อืม โอ้โฮ ธุรกิจนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เรื่องของ Oil and Gas นะคะ
ครับ
เออ ดูมีศักยภาพมาก
ครับเป็นธุรกิจที่เราเรียกว่าเป็น real sector จริงๆ ที่มีการผลิตอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
มีการบำรุงรักษาที่ยังไงเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบเชิงลบทางด้านทางด้านทั้งภายในและภายนอกรวมถึงทางด้านการการเมืองไม่ค่อยได้รับผลกระทบทางด้านนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วสื่อสารล่ะคะ อีกหนึ่งธุรกิจของเราที่เป็นดาวเด่นเหมือนกันนะคะ
ครับ
สื่อสารเองกลุ่มลูกค้าเป็นใครคะ
สื่อสารเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ธุรกิจสื่อสารเนี่ย มันค่อนข้างกว้าง
อืม
กลุ่มนี้เราเรียกว่างานทางด้าน digital solution
ค่ะ
มันมีตั้งแต่งานสื่อสารงานทางด้านซอฟต์แวร์
ค่ะ
งานทางด้าน Internet of Things ไอ ไอ โอที
ค่ะ
นะครับงานทางด้านนี้ค่อนข้างกว้างแต่เราเนี่ย ด้วยมุมมองของเราเนี่ยเราก็จะเลือกกลุ่มที่ยังเป็น Blue Ocean อยู่ที่มีการแข่งขันไม่สูงมาก
อืม ค่ะ
ยังถือว่าทั้งสองกลุ่มนี้เป็นธุรกิจที่เป็นดาวเด่นในอนาคตครับ
ฟังคุณภณภัทรฉายภาพธุรกิจแล้วนะคะ ต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเข้าตลาดมาเกือบจะหนึ่งปีเต็ม แต่ว่ารุกธุรกิจขยายฐานลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ การเข้าตลาดของเราทำให้เราต้องเปลี่ยนบทบาท IROYAL ได้มากขนาดไหนคะ หรือเป็นเพราะว่าเข้าตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็เลยต้องทำการบ้านหนักๆ หาลูกค้าเยอะๆ เพื่อตอบแทนผู้ถือหุ้นนะ
คือเราเข้าตลาดมาแล้วเนี่ย นับถึงวันนี้ก็สิบเดือน
ค่ะ
กับกระบวนการทำงานเนี่ยเราเตรียมความพร้อมตั้งแต่สามปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการการทำงานเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับแต่แน่นอนว่าเราเข้าตลาดแล้วเนี่ยเราต้องเร่งหาหารายได้เพื่อตามความคาดหวังของของนักลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่ง เรามีการรับงานได้งานที่มีการก้าวกระโดดแต่ว่างานเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเพิ่งได้เราเราได้งานจากจากโชค
ค่ะ
เรามีการเตรียมความพร้อมเนี่ยเตรียมแผนธุรกิจมาหลายปี
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเผอิญว่า มีเรื่องของ ความพร้อมเรื่องของกลยุทธ์เรื่องของ การเข้าตลาดที่ทำให้เราเนี่ยได้อานิสงส์เรื่องของภาพลักษณ์ทำให้เราเนี่ยได้เร็วขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ก็นี่ก็เป็น ปัจจัยบวกเขาเรียกว่าเป็นผลดีในการเป็นมหาชนของเรานะคะ
ใช่ครับ
IROYAL นะคะ
ครับ
ขอเจาะลึกไปที่ตัวเลขกันบ้างค่ะ
ครับ
หลายคนบอกว่าไปเปิดดูงบครึ่งปีแรกของปี
ครับ
หกแปด IROYAL สู้ซ่าพอสมควรนะคะ
ครับ
เพราะว่ากำไรก็โตรายได้ก็โต
ครับ ครับ
ที่สำคัญเนี่ยมันโตเกือบจะเท่าปี หกเจ็ด ทั้งปีนะคะ
ครับ
เป็นเพราะอะไรคะ ทำไมตัวเลขถึงโตขนาดนี้อะ
โอเค เอ่อ หนึ่งมาจากธุรกิจเดิมที่มีการเติบโตประมาณหนึ่งนะครับแต่ที่มันโตแบบก้าวกระโดดเนี่ยมาจากธุรกิจใหม่ที่เราที่เราก้าวเข้าไปทางด้าน
ค่ะ อืม
digital solution ทางด้านสื่อสารนะครับ
ค่ะ
ใน คิว สอง เนี่ยเรามีรายได้ส่วนนี้ประมาณ แปดสิบ กว่าล้าน
อืม
นะครับ ซึ่งทำให้ทั้งปีเนี่ยทำให้ครึ่งปีเนี่ย
ค่ะ
เราโตเนี่ยประมาณ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทะลุเป้าเราแล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ธุรกิจสื่อสารเนี่ยเรายังมีการรับรู้รายได้ต่อเนื่องในคิว
ค่ะ
สาม คิว สี่ อีกนะครับซึ่งเราคาดว่าทั้งปีเนี่ยอัตราการเติบโตของเราเนี่ยจะทะลุเป้ามากกว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีที่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอคะ อืม
ครับ
ค่ะ ถ้าเป้าโตขนาดนี้นะคะ ต้องเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกเลยค่ะ จะโตมาจากส่วนไหนที่มันจะเห็นภาพชัดๆคะ
โตเนี่ยธุรกิจเดิมเนี่ยจะโตอย่างไม่ได้หวือหวามาก แต่คิดว่าจะโตเร็วขึ้นมาเนี่ยจากธุรกิจทางด้านสื่อสารและธุรกิจทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
Oil and Gas
อืม
นะตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยตั้งทำได้ตามเป้าที่เราวางไว้
ค่ะ แสดงว่าฝั่งของสื่อสารเอง ฝั่งของ Oil and Gas เอง กราฟจะพุ่งขึ้นเลย นับจากนี้
ใช่ครับ จากการที่เราเลือก segment ที่ยังเป็น Blue Ocean อยู่ที่เรามีมุมมองที่เราเราคิดว่าเราสามารถมองเห็นในกลุ่มนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามั่นใจว่าเราสามารถสร้างอัตราการเติบโตได้
อืม
ครับ
จบปี หกแปด ตัวเลขที่เห็นจะเป็นยังไงคะ
จบปี หกแปด เนี่ยเราคาดว่า Backlog ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเรามี Backlog อยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้าน
อืม
ซึ่งเราคาดว่าจะรับรู้รายได้ในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
หรือว่าประมาณสัก สามร้อย ล้าน
ค่ะ
ซึ่งทำให้ทั้งปีเนี่ยตัวเลขก็จะแตะเกือบๆ ห้าร้อย ล้าน
เกือบๆ ห้าร้อย ล้าน
ครับ ก็โตมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ อันนี้เรามีการปรับเพิ่มเป้าไหมคะ
เรามีการปรับเพิ่มเป้าแล้ว
เพราะมันทะลุไปแล้ว
ใช่ คือต้นปีเนี่ยเราตั้งไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
พอมากลางปีเนี่ยมันทะลุเป้าไปแล้ว เรามีการปรับเป้าใหม่นะครับ
ค่ะ
ปรับเป้าที่ปีนี้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็คิดว่าอยู่ในวิสัยที่น่าจะทำได้
ดูเหมือนว่า IROYAL นี่ตั้งเป้าสวนทางกับเศรษฐกิจ สวนทางกับบริษัทหลายแห่งที่เขาหั่นเป้าลงเลยนะคะ
ครับ
<chuckles>
เราเนื่องจากมุมมองเราคิดว่าเราจะไม่แข่งในธุรกิจที่ที่การแข่งขันสูงเรื่องราคานะครับ
ค่ะ
เราก็จะเลือกกลุ่มที่มันเป็นเอ่อ Blue Ocean จริงๆกลุ่มที่ธุรกิจที่มี
ค่ะ
long term contract นะครับ
ค่ะ
สามปีบ้าง ห้าปีบ้าง
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้ก็จะเกิดเอ่อ เอ่อ recurring income อย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับ ทำให้เราเนี่ยมี new S-curve ใหม่ๆ
ค่ะ
ที่ทำให้เราเติบโตระยะยาวได้ครับ
ค่ะ ถ้าเห็นปีนี้จากการคาดการณ์ประเมินแล้วตัวเลขโตขนาดนี้นะคะ
ครับ
อยากให้มองอนาคตไปสามปี
ครับ
ห้า ปีข้างหน้าหน่อยสิคะ IROYAL จะเติบโตยังไงบ้างคะ
ครับ ด้วยธุรกิจที่เรามองไว้ด้วยแผนธุรกิจก็ดีด้วยจุดแข็งที่เรามีนะครับ
ค่ะ
เรายังคาดว่าอัตราการเติบโตต่อปีนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ในช่วง สามถึงห้า ปีนี้เราวางเป้าว่าโตปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฟังไม่ผิดใช่ไหมคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไปต่อ
ครับ เรายังเชื่อมั่นว่าน่าจะทำได้
ค่ะ
ครับ
ทำได้จากอะไรบ้างคะ ถ้าโตปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม ปีแบบนี้ที่วางไว้
เราคิดว่าธุรกิจของเราเองเนี่ยในธุรกิจดั้งเดิมธุรกิจ
ค่ะ
Oil and Gas ธุรกิจสื่อสารเนี่ยมันยังมี
อืม
room ยังมีตลาดที่คิดว่าสามารถโตไปได้อีก
ค่ะ
นะครับเราเลยคิดว่าน่าจะทำได้
ค่ะ Backlog ที่เรามีอะค่ะ
ครับ
มันรับงานได้นานสุดขนาดไหนคะ
ปกติ backlog ของเราเนี่ยมันจะขึ้นลงอยู่แล้วเวลาเราได้รับงานใหม่
ค่ะ
backlog มันขึ้นพอเวลารับรู้รายได้เสร็จ
อืม
backlog มันก็จะจะลดลงไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราคิดว่าจากวันนี้จนถึงปีหน้านะฮะเรามี pipeline ที่โครงการที่เราจะประมูลงานอยู่ระหว่างประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
อืม
นะครับแต่ว่าบางโครงการเนี่ยอาจจะอาจจะ long term บ้างสามปีบ้างห้าปีบ้างนะครับซึ่งโครงการที่เรา
ค่ะ
plan ว่าจะประมูลงานนะครับเราตั้งเป้าน่าจะได้รับงานเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ พันสองร้อย พันห้าร้อย ล้านที่วางเอาไว้เนี่ยมันจะถึงประมาณสักกี่ปีในการรับรู้คะ
ครับ บางโครงการเนี่ยอาจจะสามปีบางโครงการอาจจะห้าปีนะครับสมมติว่าถ้าเราตั้งเป้าที่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็น่าจะมากกว่าห้าร้อยล้านอยู่แล้ว
ค่ะอืม
ครับ
ค่ะ งานส่วนใหญ่เราเป็นงานรัฐหรือเอกชน สัดส่วนมันจะเป็นยังไงคะ
ในอดีตเนี่ยเรารัฐบาลเนี่ยจะจะเยอะกว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีการ
ค่ะ
diversify เรามีการขยายฐานธุรกิจขยายฐานลูกค้าเพื่อกระจายความเสี่ยง
อืม ค่ะ
นะครับทางด้านรัฐนี่ก็จะน้อยลงมาเหลืออยู่ประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ส่วนที่เหลือจะเป็นภาครัฐภาครัฐวิสาหกิจมากกว่า
ค่ะเอกชนใช่ไหมคะ
ครับ เป็นเอกชน
เอกชนรัฐประมาณสัก
ครับ
สามสิบ
สามสิบถึงสี่สิบ
สามสิบถึงสี่สิบเป็นรัฐบาล
ครับ เป็นรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือก็จะเป็นอีกสักสี่สิบเอ่อหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านสื่อสารแล้วก็ทางด้าน Oil and Gas
ก็จะเป็นของเอกชน
ครับ
ใช่ไหมคะภาพก็จะชัดมากขึ้น
ครับ
ทีนี้เรามองเห็นภาพธุรกิจของ IROYAL ไปแล้วนะคะอยากจะให้พูดถึงประเด็นที่
ครับ
อ่า เป็นปัจจัยที่อาจจะเป็นปัจจัยท้าทายที่เข้ามากระทบธุรกิจบ้างสิคะ
ครับ
มุมที่เป็นความเสี่ยง มุมที่เป็นเรื่องของความท้าทาย มีอะไรที่เราต้องกังวลไหมคะ
ครับ เอ่อเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยมันมีอยู่ สองสาม ประเด็น
ค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องของหนี้เสีย
อืม
ซึ่งหนี้เสียเนี่ยกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มเรียกได้ว่าเป็น real sector
ค่ะ
เป็น blue chip
อืม
ซึ่งลูกค้าของเราเนี่ยอย่างเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตโรงไฟฟ้าโกลกัฟ
ค่ะ
ต่างๆพวกนี้นะฮะรวมถึงลูกค้าต่างประเทศของเราชื่อโรงไฟฟ้าหงสา
อืม
ซึ่งภายใต้ของบ้านปูพาวเวอร์
ค่ะ
รวมถึงธุรกิจทางด้าน non power พวก
ค่ะ
โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์ พี ที ที จี ซีพวกนี้เรียกได้ว่าเป็นกลุ่ม
ค่ะ
blue chip ซึ่งมีความเสี่ยงเรื่องของหนี้เนี่ยหนี้เสียต่ำมาก
อืม
เราไม่เคยเจอปัญหาเรื่องของหนี้เสียตรงนี้เพราะฉะนั้น ความเสี่ยงตรงนี้มีแต่เราคิดว่าควบคุมได้
ค่ะ
ความเสี่ยงเรื่องที่สองคือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับมันมีความผันผวนสูงนะครับบางช่วงขึ้นบางช่วงลงแต่ว่าเรามีนโยบายในการที่จะควบคุมความเสี่ยง
อืม อืม ค่ะ
ในการที่จะ fix forward
อืม
รวมถึงบางงานเนี่ยเราได้รับค่าสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยเป็นสกุลเงินนั้นๆเราสามารถเอาเงินก้อนนี้
อืม ค่ะ
ชำระเงินจากทางผู้ผลิตได้
ค่ะ
นะครับเราเรียกว่าเป็นการทำ natural hedge
อืม
นะครับอันดับที่สามก็คือเรื่องของคู่แข่งนะครับคู่แข่งเนี่ยบางเคสเนี่ยเขาเขาดั้มราคา
ค่ะ
ซึ่งเคสเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยมีเคสแบบนี้บ้างแต่สุดท้ายมาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถดำเนินงานต่อได้นะครับ
ค่ะ อืม อันนี้เป็นมุมที่เป็นความเสี่ยงความท้าทาย
ใช่ครับ
ในธุรกิจเรานะคะ
ครับ
จะไปดูบท research ของหลาย ๆ ที่นะคะ
ครับ
ก็พูดถึงเรื่องของฐานะทางการเงิน
ครับ
IROYAL นะคะ
ครับ
บอกว่ามีกลายเป็นจุดเด่นจุดแข็งด้วยซ้ำนะคะอันนี้เป็นเพราะอะไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ เอ่อทางด้านฐานะการเงินเนี่ยฮะเรามีจุดแข็งอยู่สองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยเรามีเราเรียกว่ารายได้ทางด้าน recurring income เนี่ย
ค่ะ
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มาจากการที่เราให้บริการเนี่ยทางด้าน Customized Solution
ค่ะ
ที่เราเน้นออกแบบผลิตที่คนอื่นทำไม่ได้ที่แก้ pain point ให้กับลูกค้า
ค่ะ
ซึ่งลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้งานแล้วนะฮะก็จะเห็นผลว่ามันมีความคุ้มค่าอย่างไรบ้าง
อืม
ก็จะเกิดการซื้อซ้ำ
ค่ะ
รวมถึงธุรกิจที่เราทำทางด้านบริการสำรองสินค้าให้กับลูกค้า
ค่ะ
ในกลุ่มนี้เรามีรายได้ recurring income อย่างต่อเนื่องเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ลูกค้าเนี่ยมีมีอายุในการเดินเครื่องเนี่ยอีกอย่างน้อย ยี่สิบ ปี
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยรับประกันเรื่องของรายได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องตลอดนะครับ
อืมค่ะ
อีกปัจจัยหนึ่งเรื่องของทางด้านการเงินนะครับเราเป็นบริษัทที่เรียกได้ว่ามีอัตรากำไรสุทธิเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างต่อเนื่องมาหลายปี
ค่ะ
นะครับเหตุผลเนื่องจากหนึ่งคือเราเลือกอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น Blue Ocean
ค่ะ
สองคือเรามี Competitive Advantage
อืม
นะครับกลุ่มที่เราเข้าไปเนี่ยจะมี High Barrier of Entry
ค่ะ
ที่คู่แข่งเนี่ยจะเข้ามาได้ยาก
อืม
นะครับนอกจากนี้เนี่ยเราใช้โมเดลเราเรียกว่า Asset Light
ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้องลงทุนในสินทรัพย์ถาวร
อืม
อย่างเช่นโรงงานเครื่องจักรวัตถุดิบ
ค่ะ
บุคลากรในการผลิตนะครับเราไม่จำเป็นต้องลงทุนทางด้านนี้
อืม
นอกจากนี้งานที่เราต้องได้มีงานติดตั้ง
ค่ะ
เรามี partner เรามีพันธมิตรของเราเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ห้า ทีมที่มีความชำนาญแต่ละด้านที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับทำให้เราเนี่ยใช้วิธี
ค่ะ อืม ค่ะ
outsourcing ทำให้เราเป็นองค์กรที่กระชับ
คล่องตัว
คล่องตัวมากนะครับ lean องค์กรมาก
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยเราเป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้ภาระดอกเบี้ยเงินกู้
อืม
นะครับเราเรียกว่า interest bearing debt เนี่ยเราเป็นศูนย์
ค่ะ
นะครับทำให้เราเนี่ยมีความคล่องตัวในการที่จะทำธุรกิจหรือว่าเปิดโอกาสที่จะรับงานได้ใหญ่ได้มากขึ้น
อืม
ในกรณีที่เงิน ไอ พี โอ เราไม่พอเนี่ย เรามี room ที่จะ ขยายวงเงินกู้กับทางแบงก์ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางด้านการเงินเนี่ยเราเป็นองค์กรที่ บริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ปีนี้เราตั้งเป้าว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารแล้วก็การขายเนี่ยหรือว่า เอส จี แอนด์ เอ เนี่ย
ค่ะ
เราตั้งเป้าว่าไม่ให้เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งทำให้เราเนี่ย มั่นใจว่าอัตรากำไรสุทธิเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ที่เราวางไว้อยู่
ค่ะ
ครับ
ดูเหมือนว่าเราจะมีการออก warrant ด้วยนะคะ
ครับ
IROYAL เป็นยังไงคะ
เอ่อเรามีการวางโครงการไว้ใน pipeline ของเรานะครับที่เราคิดว่าจำเป็นต้องใช้เงินระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับ เอ่อซึ่งเรามีการนำเสนอบอร์ดและบอร์ดมีมติอนุมัติออก warrant ให้เรานะครับก็คือออกสองซีรีส์
ค่ะ
พร้อมกันเลยนะครับเอ่อ warrant หนึ่งเนี่ย สัดส่วนสิบต่อเอ่อสี่ต่อหนึ่ง
ค่ะ
ราคาใช้สิทธิ์เนี่ยสามบาทอายุหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
warrant สองเนี่ยสิบต่อหนึ่ง
อืม
ราคาใช้สิทธิ์เนี่ยหกบาทอายุสองปี
ค่ะ อืม
ซึ่งเราคิดว่า มันเป็นการระดมทุนเป็นการบริหารสภาพคล่องได้ดีนะครับ
ค่ะ
บริหารเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเงินก้อนนี้เราคิดว่าเราสามารถนำไปขยายธุรกิจได้ตามแผนที่เราวางไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ถือหุ้นทุกคนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ พูดถึงเรื่องของปันผลหน่อยสิคะ
ครับ
มุมมองของ IROYAL
เรามีนโยบายปันผลไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปีนี้เราคิดว่า เราก็คงปันผลได้ตามเกณฑ์
อืม
ครับ
ค่ะ งั้นปิดท้ายกันหน่อยนะคะ อยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุน IROYAL บ้างคะ เชิญค่ะ
ครับผม อยากจะเรียนว่า IROYAL เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับเรามีจุดแข็งเรามีแผนธุรกิจเรามี growth driver ในอนาคตที่เรามั่นใจว่าจะสามารถสร้าง New S-Curve ใหม่ๆที่ให้เติบโตไปได้ในอนาคตนะครับรวมถึงธุรกิจที่เราวางไว้เนี่ยเราเลือกในกลุ่มที่มันเป็น Blue Ocean จริงๆรวมถึงงานที่เป็น long term contract ที่มี recurring income นะครับ รวมถึงทีมงาน IROYAL ทุกคนนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลประกอบการนะครับให้เติบโตยิ่งขึ้นทั้งในส่วนของกำไรและรายได้นะครับก็จะขอฝากนักลงทุนนะครับพิจารณาหุ้น IROYAL ด้วยครับ
ค่ะ เราเห็นภาพการเติบโตที่ฉายภาพค่อนข้างชัดนะคะ ในการเติบโตอนาคตด้วย วันนี้ขอบพระคุณคุณภณภัทรค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับ
เอาละค่ะ นี่เป็นทั้งหมดนะคะ เอ็ม เอ ไอ Focus ค่ะ เราพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ